สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูชัชยาเมืองศรีนะคะ หรือคุณครูชาช่านะคะ จะมาสอนวิชาภาษาไทยนะคะ คุณครูสอนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/4 นะคะ หรือนักเรียนทุกคนเรียกคุณครูว่าคุณครูชาช่าก็ได้นะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกที่เรามาพบกันนะคะ สัปดาห์แรกนะคะ เป็นสัปดาห์การปฐมนิเทศก่อน การปฐมนิเทศก็คือให้นักเรียนรู้จักคุณครู รู้ว่าเราจะต้องเรียนอะไรบ้างนะคะ เราไปดูนะคะ ในสัปดาห์แรกนี้นะคะ เราบอกแล้วว่าให้นักเรียนนะคะ เตรียมสมุดคนละ1เล่มนะคะ เอาเป็นว่านักเรียนใช้เล่มหนา เพื่อที่จะได้ให้นักเรียนเขียนในทุกวิชาลงไปในสมุดเล่มนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้ไม่ต้องทำสมุดเล่มอื่นนะคะทำเล่มนี้เล่มเดียวเวลาส่งนะคะ คุณครูก็จะแยกตรวจให้นะคะ ไม่เป็นไร เราเจอกันเราไม่รู้ว่าเราจะเจอกันตอนเปิดเทอมอีกทีนึงวันไหนนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ นักเรียนเราจะฝึกเขียนวันที่กันนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ วันที่นี้เราจะเขียนวันจันทร์ที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 แต่ว่าเราจะเขียนแบบย่อนะคะ ก็คือพุทธศักราชแล้วก็เขียนพอจุดสอสาราจุดนะคะ 2564 นะคะ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดหัวกลมตัวเหลี่ยมนะคะป.1 ถึงป.3 1 2 3 นะคะ เราจะเขียนหัวกลมตัวเหลี่ยมนะคะ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ เราลองฝึกการเขียนให้มันอยู่ในบรรทัดให้อยู่ในเส้น แล้วก็พอดีกับหน้านะคะ เราก็จะไม่เขียนใหญ่ไปหรือว่าเล็กไปนะคะ ถ้าเราเขียนใหญ่ไปเวลาเราเขียนเราก็จะเขียนไม่พอนะคะ แต่ถ้าเขียนเล็กไปมันก็จะดูไม่สวยนะคะ แล้วก็พื้นที่มันจะเหลือเยอะเกินไปนะคะ ทีนี้ถัดไปนะคะ ในข้อที่2ก็คือให้นักเรียนฝึกเขียนชื่อตัวเองนะคะ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดหัวกลมตัวเหลี่ยมเหมือนกันนะคะเช่น ถ้านักเรียนเป็นเด็กผู้ชายเราก็จะเขียนดอเด็กจุดชอช้างจุดนะคะ เป็นแบบย่อนะคะ มาจากคำว่าเด็กชาย ถ้านักเรียนเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ นักเรียนก็จะเขียนดอเด็กจุด ยอหญิงจุด มาจากคำว่าเด็กหญิงนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็เขียนว่าชั้นนะคะ แต่นักเรียนไม่ต้องเขียนคำว่าชั้นลงไป นักเรียนก็เขียนว่าป.1 ทับอะไร นักเรียนอยู่ป.1/4 นักเรียนก็เขียนลงไปนะคะ แล้วก็นักเรียนอยู่เลขที่เท่าไหร่ นักเรียนก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ เขียนให้เต็ม1หน้ากระดาษนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองดูตัวอย่างนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ ลงไปในสมุดนะคะ คุณครูจะเพิ่มเข้าไปก็คือให้นักเรียนเขียนตัวเลขลงไปด้วยนะคะ ตัวเลขอาราบิก แล้วก็ตัวเลขไทยนะคะ0ถึง9นะคะ นักเรียนฝึกเขียนนะ เมื่อเวลาเจอกันนักเรียนก็จะเขียนได้อย่างคล่องนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นักเรียนลองฝึกเขียนเท่านี้ก่อนนะคะ ในวันพฤหัสบดีที่ 17 มิถุนายนนะคะ พุทธศักราช 2564 เราก็จะมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้คุณครูชาช่านะคะ มีการบ้านให้นักเรียนแล้วนะคะ 1 หน้ากระดาษ อย่าลืมทำนะคะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ